สวัสดีค่ะนักเรียน ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สาระการเรียนรู้ที่ 2 หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การเมือง การปกครองในยุคปัจจุบัน การปกครองระบอบประชาธิปไตย มุ่งส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมือง การปกครองอย่างแท้จริง นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าเราสามารถแบ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยได้ดังนี้ค่ะ 1. ประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา 2. ประชาธิปไตยในระบบประธานาธิบดี และ 3. ประชาธิปไตยในระบบกึ่งประธานาธิบดี กึ่งรัฐสภา ปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา มีประมุข2รูปแบบด้วยกันนะคะ 1. แบบพระมหากษัตริย์ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นก็มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะ 2. แบบประธานาธิบดี เป็นการปกครองในลักษณะสาธารณรัฐ เป็นระบบรัฐสภาที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ ซึ่งก็ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน หรือการเลือกทางอ้อมจากรัฐสภา การปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภานะคะ เราก็จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประมุขฝ่ายบริหาร มีรัฐสภาเป็นสถาบันหลักที่มีความสำคัญอย่างมากทางการเมือง ที่มีอำนาจทั้งนิติบัญญัติและอำนาจควบคุมฝ่ายบริหาร ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญค่ะ โดยมีหลักการใช้อำนาจ 1. หลักการเชื่อมโยงอำนาจ เชื่อมโยงระหว่างอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหาร 2. หลักดุลแห่งอำนาจ นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นประมุขฝ่ายบริหารมีอำนาจในการยุบสภา ปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา มีลักษณะเฉพาะตัวคือ ฝ่ายบริหารหรือฝ่ายนิติบัญญัติ อาจไม่ได้ดำรงอยู่จนครบวาระ 4 ปีหรือ 5 ปีตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแต่ละประเทศนะคะ การปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบประธานาธิบดี ผู้ที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นทั้งประมุขของรัฐและประมุขของฝ่ายบริหาร อยู่ในคนคนเดียวกัน และมาจากการเลือกตั้งของประชาชน รัฐสภาเป็นสถาบันนิติบัญญัติ อาจมีสภาเดียวหรือ2สภาก็ได้ขึ้นอยู่กับวิธีการของแต่ละประเทศ หลักการใช้อำนาจ 1. หลักการแยกอำนาจ เป็นการแยกอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารคือประธานาธิบดี กับฝ่ายนิติบัญญัติคือรัฐสภา 2. หลักการยับยั้งและถ่วงดุลอำนาจ การที่ประธานาธิบดีมีอำนาจในการยับยั้งกฎหมายที่ออกโดยรัฐสภาได้ สภาก็มีอำนาจในการถอดถอนประธานาธิบดีได้ในกรณีที่มีความผิดร้ายแรงเช่นกัน วาระในการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันไปนะคะ เช่น สหรัฐอเมริกามีวาระ 4 ปี ประเทศอินโดนีเซียมีวาระ 5 ปี ประเทศฟิลิปปินส์มีวาระ 6 ปี โดยทั่วไปการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบประธานาธิบดีมีเสถียรภาพและความมั่นคง รัฐบาลจึงอยู่ครบวาระเป็นส่วนใหญ่ เช่น สหรัฐอเมริกาเป็นต้น การปกครองระบอบประชาธิปไตย กึ่งประธานาธิบดี กึ่งรัฐสภา ประธานาธิบดีอยู่ในฐานะประมุขของรัฐ ร่วมบริหารประเทศกับคณะรัฐมนตรี ในฐานะประธานที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งเท่ากับว่าประธานาธิบดีเป็นประมุขฝ่ายบริหารอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะคะ คณะรัฐมนตรีประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากประธานาธิบดี ดังนั้นประธานาธิบดีจึงมีอำนาจในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวออกจากตำแหน่งได้ค่ะ รัฐสภาเป็นสภานิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชน ซึ่งโดยทั่วไปจะเป็นระบบสองสภาทำหน้าที่ควบคุมฝ่ายบริหารหรือรัฐมนตรี โดยมีหลักการใช้อำนาจ 1. หลักการแยกอำนาจ เป็นการแยกอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารคือประธานาธิบดี กับฝ่ายนิติบัญญัติคือรัฐสภา 2. หลักการเชื่อมโยงอำนาจ การที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ซึ่งทำหน้าที่ฝ่ายบริหารมาจากการแต่งตั้งของประธานาธิบดี โดยผ่านการเห็นชอบจากรัฐสภา และรัฐสภามีอำนาจควบคุมการบริหารของรัฐมนตรี ควบคู่ไปกับการทำหน้าที่ในฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งประเทศที่ใช้การปกครองในรูปแบบนี้นะคะ ก็มีอินเดีย มองโกเลีย ฝรั่งเศส เป็นต้น จบไปแล้วนะคะกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย หลังจากชมวิดีโอการสอนนี้แล้วนักเรียนอย่าลืมทำใบงาน Life Worksheet ส่งครูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ